กัตโต้พาเที่ยว
สวัสดีครับ
ครับ
พบกับเราอีกเช่นเคยช่อง Custo 2 Enjoy ผมน้องเวโต้ครับ
ผมพี่ปะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นวัดประจำปีเกิดของปีชวดหรือเรียกว่าปี
หนูนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมตามพวกเราไปกันเลยนะครับ
วัดพระธาตุศรีจอมทอง หรือที่ภาษาเหนือออกเสียงว่า จอมตอง เป็นวัดเก่าแก่ที่สำคัญมากวัดหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากเป็นพระอารามหลวงและเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ มีตำนานที่กล่าวถึงความเป็นมาของพระบรมธาตุศรีจอมทองว่า พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธพยากรณ์ไว้กับพญาอังครัฐะผู้ครองอังครัฐะ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้บริเวณดอยจอมทองว่า สถานที่แห่งนี้ต่อไปภายหน้าจะเป็นที่ประดิษฐานพระทักษิณโมลีธาตุหรือพระเศียรเบื้องขวาของพระองค์ ต่อมาภายหลังเมื่อพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานแล้ว โกณพราหมณ์ได้จัดแบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้แก่กษัตริย์ทั้ง8นคร ซึ่งในครั้งนั้นมัลลกษัตริย์แห่งเมืองกุสินาราทรงได้พระทักษิณโมลีธาตุไว้ พระมหากัสสปะเถระเจ้า ประธานฝ่ายสงฆ์ได้กราบทูลเรื่องพุทธพยากรณ์ที่พุทธองค์เคยตรัสไว้ มัลลกษัตริย์จึงถวายพระบรมธาตุแด่พระมหากัสสปะเถระ ซึ่งท่านได้อัญเชิญพระบรมธาตุวางไว้บนฝ่ามือ และอธิษฐานอาราธนาพระบรมธาตุไปยังดอยจอมทอง เพื่อประทับอยู่ในโกศแก้วอินทนิลภายในเจดีย์ทองคำที่พญาอังครัฐะได้สร้างถวายไว้นะครับ นอกจากตำนานจะปรากฏว่ามีการอัญเชิญพระบรมธาตุไปยังเมืองเชียงใหม่แล้วหลายครั้ง วัดแห่งหนึ่งในอำเภอหางดง ชื่อวัดต้นแขวนหรืออินทราวาส ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในราวสมัยพระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์หรือพ.ศ. 2399 ถึง 2413 ก็ได้รับกล่าวถึงในตำนานว่าเคยใช้เป็นที่หยุดพักของขบวนแห่พระบรมธาตุศรีจอมทองไปยังเมืองเชียงใหม่ เนื่องจากที่วัดนี้มีมณฑปจัตุรมุขแบบพื้นเมืองล้านนา ที่เหมาะแก่การบูชาและสรงน้ำพระบรมธาตุก่อนที่จะนำเข้าไปในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ปูชนียสถานที่สำคัญของวัดได้แก่ มณฑปปราสาทก่ออิฐถือปูนฝีมือสล่า ช่างชาวพม่า ซึ่งอยู่ในวิหารของวัด วิหารหลวง พระอุโบสถ และเจดีย์ซึ่งมีลักษณะองค์เจดีย์เป็นแบบที่ตั้งอยู่ฐานบัวลูกแก้วสองชั้น ชนิดฐานย่อเกศ เป็นบัวฐานปักชนิดกลม เช่นเดียวกับเจดีย์ของวัดพระธาตุแช่แห้ง และวัดพระธาตุหริภุญชัยเป็นต้น หากนับเวลาการสร้างวัดพระธาตุศรีจอมทอง ซึ่งกล่าวในตำนานว่าสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 1995 จนถึงปัจจุบัน วัดพระธาตุศรีจอมทองก็มีอายุมากกว่า 500 ปีแล้ว ในทุกๆปีทางวัดจะจัดงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุจอมทอง2 ครั้ง
ตามผมไปดูโบราณวัตถุ ที่พิพิธภัณฑ์กันเลยนะครับ
คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 เหนือ ตรงกับวันวิสาขบูชา และวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 เหนืออีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่ถือได้ว่าเป็นความวิเศษของพระบรมสารีริกธาตุองค์นี้คือสามารถเชิญพระธาตุออกมาสรงน้ำได้โดยตรง ต่างจากพระบรมสารีริกธาตุองค์อื่นที่มักบรรจุอยู่ในขอบฝังอยู่ใต้พระธาตุเจดีย์ การเดินทางมาที่วัด เดินทางมาตามถนนสายเชียงใหม่ฮอด หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปทางทิศใต้ประมาณ 58 กิโลเมตร ท่านใดที่เกิดปีชวดหรือปีหนู ได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ อย่าลืมแวะมาสักการะวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ
วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร สวยงามมากเลยใช่ไหมครับ ท่านใดที่ได้มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ อย่าลืมมาแวะวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารด้วยนะครับ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีชวดหรือเรียกว่าปี
ปีหนูนะครับ
คลิปนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าลืม
กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ
คลิปนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย